Where we have to go? You don't need to say bye bye with mommy. Then we go together. <laughs> สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เอ๋จะพาทุกคนเข้าไปในฟาร์มนะคะ ไปดูลูกวัวกัน ช่วงนี้แม่วัวกำลังคลอดลูกค่ะ วันหนึงก็ประมาณ 2-3 ตัวค่ะ ของเราจะมีวัวที่เป็นพันธุ์แองกัส 100%แล้วก็ที่เป็นลูกผสมด้วยนะคะ ผสมระหว่างแองกัสกับชาโลเล่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ตอนนี้เอกกำลังนั่งรอพ่อก็รู้ไม่รู้หายไปไหนค่ะ เดี๋ยวตามเรามาเลยนะคะ Are you ready to go?
Yeah.
What about me?
Oh shit. Come on, look.
กำลังนอนหลับสบายเลยนะคะ ลูกวัวเกิดใหม่ค่ะตอนนี้ มาแล้วแม่วัวอยู่ไม่ห่างไกลเลยนะคะ กำลังเดินมาลูกวัว William, have a look the cow. She gonna pour it. Her calf.
126. Huh?
126.
Yeah, that was this morning's one.
Oh, really?
Yeah.
อันนี้เพิ่งเกิดใหม่เมื่อเช้านี้นะคะ ช่วงนี้ลูกวัวเกิดใหม่วันละประมาณ 2-3 ตัวค่ะ วันนี้เราก็มาเช็คกันนะคะ
20.
What about over there?
This one here was last night. This one here.
Where? เห็นไหมคะลูกวัวเกิดใหม่เป็นลูกวัวของปีนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ How many days this one?
I have to check my
นี่น่าจะประมาณ3วันแล้วนะคะตัวนี้
This one over here, he's number 23.
So cute.
See all their milk? A good heifer.
23 Number 23เพิ่งเกิดเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนสดๆ What about this one?
That's a heifer.
Another one ตัวเมียด้วย อันนี้น่าจะลูก
Is that number?
แม่วัวปี อ๋อ ดูนะนะคะเห็นไหมกำลังจะคลอดลูกค่ะ นี่ยังเริ่มพูดเลยว่าไม่have look the cow เห็นไหมคะกำลังนอนเลยค่ะ Do you want to have a look? น่าจะ
Two.
นี่กำลังจะออกแล้วค่ะ
That's the one there.
Daddy ของเรากำลังจะเดินไปดูวัวตัวนู้นนะคะ ที่กำลังจะคลอดลูกอะเห็นใกล้ๆตรงนู้นนะคะกำลังนอนเลย What happened?
I might just take some ropes just in case.
ตัวนี้นะคะสงสัยจะเพิ่งเกิดนะคะ Yeah, to the new one just born. เห็นไหมคะเพิ่งเกิดเราจะไม่รู้ค่ะเนี่ยสองตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ที่เราเพิ่งมากันเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่คลิปตัวนี้ไว้ด้วย ตัวที่มีลายอยู่ตรงหน้าน่ารักน่ารัก อันนี้ยังไม่ผสมพันธุ์ค่ะโอ้ยตัวเล็กก็อยากดูอยากรู้อยากเห็นนมนะคะ Look, look, mommy have look. From last night. เห็นตัวนั้นไหมคะ เพิ่งจะคลอดลูกสดๆใหม่ๆเลยค่ะ กำลังเลีย กำลังทำความสะอาดให้ลูกตัวเองเลยนะคะ คือต้องบอกนะคะว่าคนประเทศนี้เขาจะไม่กินน้องวัวกันค่ะ ก็คือที่ฟาร์มของเราเราก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือเราจะปล่อยให้แม่วัวเขากินรกของเขาไปเองเลยค่ะ เพราะว่าคนที่นี่เขาบอกว่าถ้าแม่วัวเขากินรกของตัวเองก็จะเป็นการเพิ่มน้ำนมให้ลูกวัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทานค่ะ แล้วโดยปกติฝรั่งเขาก็จะไม่ทานรกวัวเหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเรานี่ค่อนข้างแพงนะคะ แพงมากเลยค่ะ เพราะบ้านเราก็ประมาณว่าถ้าเกิดลูกวัวคลอดลูกนะคะ ก็จะเอาน้องวัวไปแจกเพื่อนบ้าน เหมือนกับความเชื่อที่ว่าถ้าเอาไปแจกข้างบ้านมันก็จะเหมือนการสืบพันธุ์เยอะๆ ก็แม่วัวก็จะมีลูกวัวให้เราเยอะๆ แตกต่างจากที่นี่นะคะ ที่นี่จะไม่อย่างนั้นค่ะ ปล่อยให้เขากินเองตามธรรมชาติเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะตัวนี้ โดยปกติวัวของเรานะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันไหนที่อากาศเย็นฝนตกนะคะ ก็คือวัวก็จะคลอดลูกประจำเลยค่ะ แล้วเราก็จะทยอยมาดูทุกๆ2ชั่วโมงนะคะ ถ้าสังเกตเห็นว่าวัวตัวไหนที่จะคลอดลูกแล้ว แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็คือมาดูเขาเฉยๆ ก็คือปล่อยให้เขาคลอดลูกเองตามธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ คือวัวที่ฟาร์มเรานะคะ เราจะ mark number ทุกตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวัวตัวไหนที่คลอดลูกเราก็จะมีการจด number ไว้ว่าตัวเนี้ย number ที่เท่าไหร่ แล้วก็เป็นลูกวัวตัวผู้หรือตัวเมีย อย่างสมมติว่าแม่วัวตัวนี้นะคะ number ที่ 114 ค่ะ แล้วก็เป็นลูกวัวตัวเมียนะคะ ก็จะมีการจดไว้ คือ daddy ของเราเขาจะรู้ว่าค่ะว่าแม่พันธุ์ตัวเนี้ยเป็นแม่พันธุ์แองกัส 100% หรือว่าเป็นแม่พันธุ์แบบผสมก็คือแองกัสกับชาโลเลนะคะ มีการจดตลอดค่ะ เดี๋ยวยังไงพวกเราปล่อยให้แม่วัวดูแลลูกวัวกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขับรถมาดูกันอีกรอบค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เอลาทุกคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย